ก็สวัสดีครับพบกับผมครับ KoonPluem ครับในเกม Blood Strike นะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ อัปเดตนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็ Blood Strike อัปเดตนะครับในวันที่ 14 ธันวา 2566 นะครับผม มีการเพิ่มอีเวนต์ Blood Dawn เข้ามานะครับก็จะเป็นอีเวนท์ที่ ให้เรานั้นใช้เครื่องสแกนที่อยู่ในStriker ของเราครับหรือตัวละครของเรานั่นแหละ แล้วก็ให้ไปหา มิติรอยแยกนะครับ แล้วก็สแกนเก็บข้อมูลนะครับ พอสแกนเสร็จก็จะมี เหมือนเป็น monster ครับ หรือในเกมนี้เขาจะเรียกว่า Infected ครับ หรือชื่อภาษาไทยผู้ติดเชื้อนะ ถ้าจำไม่ผิด เราก็กำจัดมันนะครับ แล้วพอกำจัดมันเสร็จก็จะได้Blood Crystal นะครับ ซึ่ง Blood Crystal เนี่ยก็สามารถนำไปแลก ของได้ตามกิจกรรมข้างหน้าครับ แล้วก็มีเรื่องที่ map เนี่ยมัน ถูกเปลี่ยนไปครับ map มันจะไม่ได้ดูสะอาดตาเหมือน ตอนแรกนะครับ map มันก็จะเหมือนแบบมันพังอ่ะ มันโดนบุกอ่ะ นั่นแหละครับ ก็ต่อมานะครับก็จะมี Striker คนใหม่นะครับที่ชื่อว่านาโชนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ผมก็ ไม่พูดเยอะละกันนะครับว่าตัวละครนี้มันแบบยังไงยังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ผมมีคลิป ตัวอย่างของตัวละครนี้ให้ดูครับ ก็ไปดูกันได้เลยครับ โอเคไปกันต่อนะครับ ก็จะมี New Style Pass ใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในวันที่ 15 ธันวาคม 2566 นะครับ ที่ผ่านมาของหลักๆที่จะได้นี้เลยครับ ก็คือของแต่งใหม่ของปืนพกกล็อกนะครับ ใน part level 5 ครับ แล้วก็มี Striker คนใหม่ Nacho ใน part level 20 นั่นเองครับ ต่อไปก็มาในส่วนของแต่งใหม่นะครับ 2 ชิ้นครับที่มีให้ปืนกล็อกนะปืนอื่นยังไม่มี ก็ของแต่งแรกนะครับก็คือ Akimbo นะครับ ซึ่งของแต่งนี้ ก็จะทำให้เราสามารถถือปืนกล็อกได้แบบคู่เลยนะครับ ก็ มันก็จะทำให้กล็อกเรานะมีเป็นยิงกับ double และ damage เลยนะครับ ก็วิธีได้ก็คือจาก part level 5ครับ และของชิ้นนึงก็จะเป็น magazine ก๊อกนะครับ 40 นัดครับ ก็ปลดล็อกในเลเวล 35 นะครับสำหรับของแต่งชิ้นนี้ บอกเลยนะว่าถ้า Akimbo เนี่ยบวกกับGlock Max 40 นะครับ บอกเลยว่าจะมีถึง 80 นัดเลยด้วยกันนะครับ ยิงกันแบบมันๆเลยครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงต้องลองเล่นดูก่อนนะ ต่อมาก็จะมีส่วนการตั้งค่าเพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับปืน MP 155 โดยเฉพาะเลยครับ หรือว่าปืนลูกซองยาวลูกซองกำนันนั่นเอง แล้วแต่คนจะเรียกเลย มันคือ Burst Firing Mode นะครับ to MP 155 นะครับ หรือภาษาไทยก็ น่าจะเป็น กดค้างเพื่อจุดไฟนะครับแม่งแปลได้แปลกๆมาก <laughs> ก็ซึ่งพอเปิดใช้งานแล้วจะทำให้เราสามารถกดปุ่ม ยิงค้างนะครับ เพื่อยิงลูกซอง MP155 ได้แบบรัวๆนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการปรับก็จะอยู่ตรงตั้งค่านะครับ เข้าตรง Basic หรือพื้นฐานนะครับ แล้วก็ไปที่ Advanced ครับ หรือเลื่อนขั้นนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ ก็จะเจอครับผม ต่อมาก็จะ มีการปรับ balance นะ ปรับ skill ตัวละคร Striker อย่างโนวานะครับผม โอ้โห ปรับอีกแล้วนะครับ ลูกรัก บอกเลยว่าไม่ใช่ลูกรักดิ เรียกว่าเป็นอะไรดี ตัวโดนแล้วกัน โนวานี่ตัวโดน ตัวลูกรักแหละ เอาจริงแม่งแบบโคตรโหด ตัวตอนนี้แม่งโคตรโหดเลย แล้วก็เป็น Striker คนโปรดของผมด้วยครับ ชอบมาก ก็จากรอบที่แล้วนะครับ ที่มีการ rework skill ของคุณเธอไปนะครับ มาอัปเดตนี้ครับ ก็ ปรับ Passive Skill นิดหน่อยนะครับ ก็ skill ติดตัวของนางนะ เวลาที่เรา เล่นนางแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงเนี่ย ก็นางก็จะแบบว่ามีกระสุนพิษใช่ไหมแบบ ใส่กระสุนพิษเข้าไป แล้วเวลายิงออกมา จะมีโอกาสที่แบบว่าทำให้เกาะทำให้มีโอกาสแบบ random แบบเป็นกระสุนพิษใช่ไหมแล้วก็เวลาศัตรูโดนเนี่ยก็ทำให้Recovery เกราะช้าลง 40% ครับ หรือว่า Regen เกราะช้าลง 40% เอง แล้วพอยิงศัตรูตายนะครับ มันก็จะสร้างควันพิษออกมานะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยครับจะเกิด ได้ทุก 5 วินาทีนะครับ แต่ตอนนี้ เป็น 10 วิ แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น 30 วิในโหมด Hotspot นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการ nerf แล้วกันนะ เอ้ย ไม่ nerf ดิ เอาเป็นว่าเป็น ปรับ balance ดีกว่านะ ปรับ balance น่าจะคำนี้น่าจะดีกว่านะครับ ต่อไปก็มาในส่วนของ gameplay กันต่อนะครับ ก็จะมีการ เพิ่มนะครับฟังก์ชันสำหรับการดู skill ของ Striker ที่เรายังไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจกันนะ เพราะว่าในเว็บที่ผมดูอยู่ตอนนี้คือแบบว่า <laughs> มันเขียนว่า unlocked sticker ใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าเขาพิมพ์ผิดหรือว่าแต่ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการดู skill ตัวละครของ Striker ที่แบบว่า เรายังไม่ปลดล็อกนะผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าว่า ทาง Blood Strike เนี่ยเขาน่าจะพิมพ์ผิดนะ ต่อมาก็ปรับเรื่องการสไลด์ครับทำให้เรานั้นวิ่งสไลด์วิ่งสไลด์ครับได้ผิวน้อยลงนั่นเองครับ ต่อมาก็จะมีการเพิ่มแอนิเมชันก่อนโดดร่มใน Battle Royale นะครับ หลายๆคนที่เล่นก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละ บอกเลยว่าโอ้โหมันโคตรเท่ผมเห็นครั้งแรกแล้วผมมันว้าวมันกรี๊ดเลย แต่ก็ว้าวได้ไม่เท่าไหร่หรอก มันก็แบบมันก็แอบเหมือนเกมนึงอยู่นะ ไม่อยากจะพูดอะพูดแค่นี้แหละ ไปต่อดีกว่า ต่อมาก็ปรับเรื่องการเกิดใน Battle Royale นะครับ ให้เกิดไวขึ้นนะครับ บอกเลยแบบ ปรับรอบนี้คือแบบ โหมัน10วิอะ ลงไวมากแบบแป๊บตายปุ๊บ10วิเกิด10วิเกิดนะสำหรับคนแรกอะโอ้โหแม่งทำให้โคตรนัว ทำให้แบบยิงแบบโคตรมันเลยนะ แล้วต่อมาก็จะเป็นส่วนของที่เหลือนะครับ ในส่วนของที่เหลือก็จะเป็นเรื่อง การเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของอเมริกานะครับผม ใช่ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการปรับคะแนน เรื่องปรับคะแนนเรื่องเขาเรียกว่าไงนะ การออกแมตช์ระหว่างต่อสู้อยู่คือแบบกดออกแมตช์ไปเรื่อยๆครับ คือแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะบางคนที่แบบว่าเขาเล่นๆอยู่อะครับ แล้วเขาก็เกมมันเด้งหลุดไปแล้วมันไม่สามารถกลับเข้ามาในห้องได้ครับเขาก็จะโดนหักคะแนนใช่ไหมซึ่งตอนแรกมันน่าจะโดนหักคะแนนเยอะนะ ทีนี้เขาก็เลยปรับให้มันหักน้อยลง เพราะว่าเขากันเรื่องปัญหาแบบคนที่เล่นเกมแล้วแบบอยู่ๆก็เด้งหลุดนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของการเอาบัตรเปลี่ยนชื่อออกนะครับ แต่ ตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าผมเข้าไปดูตอนที่เปลี่ยนชื่อมันก็ยังใช้บัตรอยู่นะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตในวันที่ 14 ธันวาคม 2566 นะครับ ก็ จบกันไปแล้วครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้หรือว่าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับพวกคุณครับ ก็ขอให้พวกคุณช่วยกันกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อเป็น อีกกำลังและแรงผลักดันในการทำคลิปของผมให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ แวะเข้ามาดูหรือว่าเผลอกดเข้ามาดูหรือหลงเข้ามาดูนั่นเองครับ ก็ see you ครับ have a nice day ครับ ขอวันที่ดีครับ ขอบคุณที่ เข้ามาดูคลิปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย